สนับสนุนโดย YLG Group โทร 02-287-1155 และ 02-677-5520
พูดคุยกับคุณพวันนววัฒนทรัพย์นะครับรองประธานบริษัท YLG Bullion International ครับสวัสดีครับคุณพวันครับ
สวัสดีค่ะ คุณพิชยุทธค่ะ
สิ่งเจวีสิ่งนี้ฮกใช้นะครับคุณพวัน
ค่ะยีแกต่างตั้งค่ะ
ขอบคุณครับคุณพวันครับวันนี้ทองคำในตลาดโลกเองยังแอบมีนิวไฮเรื่อยๆเลยนะครับแม้ว่าตลาดจะค่อนข้างบางในวันนี้
ค่ะ ค่ะวันนี้ตลาดค่อนข้างบางค่ะ เพราะว่าจะมีอยู่ประมาณ 3-4 ประเทศที่หยุดกันอย่างเช่น มีเกาหลี มีฮ่องกง มีสิงคโปร์ แล้วก็ตลาดใหญ่อยู่ที่จีนนะคะที่หยุดกันค่ะ
ครับผม หยุดกันหมดแบบนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่า
ครับ
ถ้ามองตามปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยเราก็มองว่าแนวต้านใหญ่เนี่ยอยู่ที่ 1,674 ซึ่งตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปัจจุบันยังไม่เห็นมันเบรกสามารถเบรกขึ้นไปได้ แล้วเมื่อเช้าเนี่ยก็ไปเห็น high อยู่แถว 1,673 กว่า
ครับ
ก็มีการ take profit ลงมา จุดนั้นเป็นจุดต้านแรกและจุดต้านที่สองคือถ้าสามารถผ่าน 1,660 74 ขึ้นไปได้ก็ต้านสุดท้ายน่าจะอยู่ที่ 1,685 US ดอลลาร์ต่อทรอยซ์เอาเราเชื่อว่าสองจุดนี้น่าจะมีการ take ลงมาค่ะ
ครับผมขึ้นไปทดสอบรอบนี้มีสาเหตุอะไรพอจะ
ค่ะ
support หรือว่ารองรับไหมครับ
หลักๆน่าจะมาจากเงินยูโร เราจะเห็นว่า correlation ระหว่างทองคำกับยูโรมาเริ่มกลับเข้ามาหากัน มันมีข่าวดีสำหรับทางซีกยุโรปอยู่หลายข่าว อย่างเช่นกองทุน
ครับ
EFSF เนี่ยนะคะ ก็มีการระดมเงินขึ้นมาเนี่ย 1.5 พันล้านยูโรเพื่อที่จะ มาสมทบ โทษทีค่ะ ขายบัตรพันธบัตรค่ะ
ครับผม
1.5 พันล้านยูโรเนี่ยเข้ามา ก็หมายถึงว่าเป็นสายที่ทำให้มั่นใจว่านักลงทุนเริ่มมั่นใจกับตัวกองทุนนี้ จึงสามารถเข้ามาถือครองมาซื้อพันธบัตรกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหลาย ๆ ประเทศในซีกยุโรป ซึ่งประกาศขายพันธบัตรก็สามารถขายกันได้ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งทำให้เงินยูโรแข็งขึ้นค่ะ
ครับผมทองคำที่เริ่มกลับมาตามยูโรแบบนี้หลังจากนี้ดูง่ายขึ้นหรือยังครับคุณพวันครับก่อนหน้านี้มีช่วงหนึ่งโอ้โหดูยากจริง
ค่ะ ถึงช่วงนี้ก็ยังคงดูยากอยู่เพราะว่าตอนที่ทองคำขึ้นมาเนี่ย
นะครับ
ทองคำกับเกาะน้ำมันขึ้นมาตอนที่อิหร่านประกาศที่จะปิดช่องแคบแต่ถ้าท่านสังเกตได้ว่าน้ำมันมีการย่อแต่ทองคำไม่ย่อก็แปลว่าทองคำไม่ได้เกาะน้ำมันจริงๆ
ใช่ครับ ไม่ย่อ
ทองคำที่ขึ้นมาด้วยความที่ อิหร่านประกาศปิดช่องแคบทำให้ มีความไม่มีเสถียรภาพในซีก ของตะวันออกกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยมาจากความไม่มั่นใจ
ครับ
ไม่ได้มาจากตัวน้ำมันขึ้น ตอนน้ำมันลงทองคำก็ไม่ลงยังสามารถยืนอยู่เหนือ 1,660 US ดอลลาร์ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่า ตอนนี้ถึงทองคำจะตามน้ำมัน แต่ถ้าทางซีกอิหร่านมีอะไรออกมา มีพฤติกรรมอะไรแปลกออกมา หรือไม่ได้นโยบายอะไรที่บอกว่าจะเพิ่มมาตรการในการทำ อาจจะมีการทำระเบิดหรืออะไรอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องมองอะค่ะ
ครับผม คือถ้ามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นตอนนี้ทองคำจะต้องขึ้น
ใช่ค่ะอันนั้นเป็นปัจจัยที่เสี่ยงหลักๆเลยที่ช่วงนี้ที่เรามองอะนะคะ
ครับผมแต่ว่าขาขึ้นรอบนี้ให้เราปวดใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าขึ้นเรื่อยๆเลยคุณพวันถ้าเกิดว่าขึ้นไป 1,674 แล้วไป 1,685 จริงยังต้องขายไหมครับคุณพวัน
คือเรามองว่ายังไงซะอาทิตย์นี้ตลาดมันบางมาก ไม่ว่าจะขึ้นก็เร็วลงก็น่าจะเร็ว
ครับ
เพราะว่าปริมาณการซื้อขายไม่น่าจะเยอะ ซึ่งสามารถจะทุบราคาให้ขึ้นลงได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นนักลงทุนที่ลงทุนในช่วงนี้ดิฉันแนะนำให้นักลงทุนตั้งขาซื้อไว้
ครับผม
ตั้งไว้ลึกนิดนึงเผื่อโอกาสมันมีการ error มีการทุบลงมาก็สามารถที่จะเก็บ
ซื้อได้หมด
ซื้อได้อะค่ะใช่ค่ะ
ครับผม ที่เท่าไหร่ดีถ้าจะเริ่มบิดวันนี้ครับคุณพวัน
เรามองกันว่ารับแรกอยู่ที่ 1,650 US ดอลลาร์ต่อทรอยส์อาร์นะคะ
ครับ
รับต่อมาเนี่ยอยู่ที่ 1,620 US ดอลลาร์ต่อทรอยส์อาร์แล้วถ้ามี error อาจจะมีโอกาสได้เห็น 1,600 600ถ้วนๆแต่ดิฉันเชื่อว่ามันคงยากนิดนึง แต่แถว
ครับ
1,620 1,630 นักลงทุนน่าจะตั้งเผื่อไว้เก็บอะค่ะ
ซื้อได้เลยคือ 1,620 30นี่ซื้อได้เลยพรุ่งนี้ตั้งเผื่อๆไว้ได้เลยใช่ไหมครับคุณพวันครับไม่
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ติดก็ไม่ได้เสียตังค่ะ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณพวันครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่ก็คือมุมมองของ YLG นะครับมีโอกาสครับระยะสั้นจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่สำคัญมากๆแนวต้านหนึ่งคือ 1,674 เหรียญก่อนหน้านี้ชนหลายรอบไม่ผ่านนี่พูดถึงหลายเดือนที่ผ่านมา